นี่ครับ ถ่ายวิดีโอ 8K ด้วยมือถือ และส่งขึ้นไปเล่นบนจอทีวี 8K แบบไร้สายได้เลย สวัสดีครับ ผมโรมัน LCD TV Thailand เทคโนโลยีภาพแบบ 8K หรือความละเอียด 33 ล้านพิกเซล ที่ชัดกว่า 4K แบบเดิมถึง 4 เท่าด้วยกันเนี่ย ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในวงการถ่ายทำวิดีโอบ้างแล้วนะฮะ นี่ฮะ อย่างมหกรรมกีฬาโอลิมปิกปี 2020 ที่ตามหลักเนี่ยเขาต้องจัดขึ้นในปีนี้นะครับ แต่ก็เลื่อนไปปีหน้านะ เขาก็จะมีการถ่ายทอดสดแบบ 8K ครับ หรือหนังสารคดีบางเรื่องนะครับเขาก็เริ่มถ่ายทำแบบ 8K แล้วนะครับ ตัวอย่างอย่างหนังสารคดีของ NASA เป็นต้น ฉะนั้นถ้าอยากจะให้ระบบนิเวศ 8K มันครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ มันก็ต้องเริ่มที่กล้องถ่ายวิดีโอ 8K ก่อนนะครับ จะเป็นตัวสร้างคอนเทนต์แบบ 8K แท้ๆ ส่งต่อนะฮะมายังจอทีวี 8K นะฮะ ซึ่งจะเป็นจอแสดงผลภาพนั่นเองในวงการถ่ายทำภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดนะฮะเขาก็มีการใช้กล้อง 8K แท้ๆในการถ่ายทำมาสักระยะหนึ่งแล้ว นี่ครับตัวอย่างอย่างเรื่องกัปตันมาเวลนะครับเขาใช้กล้องยี่ห้อเรดประมาณว่าถ่ายให้ใหญ่แล้วก็ความละเอียดชัดที่สุดไว้ก่อน เมื่อถึงขั้นตอนการ post production นะครับมา edit วิดีโอเนี่ยจะ crop จะซูมภาพ ภาพมันก็ยังชัดไม่แตก และในที่สุดนะครับความสามารถในการถ่ายวิดีโอ 8K เนี่ยมันก็ก้าวลงมาสู่โทรศัพท์มือถือครับ นี่เลยนะฮะ Samsung Galaxy S20 Series ที่ผมถืออยู่นะครับก็คือรุ่น Ultra นะเป็นรุ่นท็อปสามารถถ่ายวิดีโอ 8K ได้เลยนะฮะนี่สามารถกดเลือก Setting ตรงนี้ได้ เปลี่ยนเป็น 8K นะในอัตราส่วน 16:9 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเนื่องจากเป็นเจเนอเรชันแรกของมือถือที่ถ่ายวิดีโอแบบ 8K ได้ ตัว frame rate สูงสุดที่ทำได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 24 เฟรมต่อวินาทีเท่านั้น ผมทดลองเอามาถ่ายน้องเบียร์นะฮะนางแบบจำเป็นของเราวิ่งเลยนะฮะ ฉะนั้นข้อแนะนำในการถ่ายเพื่อให้ได้ภาพวิดีโอที่ดีที่สุดนะครับ นี่ถ้าเราอยู่กับที่แบบนิ่งๆ ก็ขอแนะนำให้ใช้ขาตั้งกล้องตั้งนะฮะแล้วก็ล็อกตัวโทรศัพท์มือถือไว้แบบนี้เลย หรือถ้าอยากจะใช้มือเปล่าในการจับนะครับ ก็แนะนำใช้ 2 มือช่วยกันประคองแบบนี้ แต่ก็จะเมื่อยนิดนึงนะแต่ถ้าจะเดินไปถ่ายไปแบบชิลๆแบบนี้นะฮะมีความเป็น action cam ซะหน่อย ก็แนะนำให้ใช้ไม้ gimbal นะครับช่วยกันสั่นนะก็ประคอง motion ภาพเคลื่อนไหวให้มันลื่นไหลขึ้นมาประมาณหนึ่งได้ครับ และจากที่ผมได้ลองทดสอบดูนะครับระยะเวลาการถ่ายทำประมาณ 1 นาทีเนี่ยก็จะกินพื้นที่ประมาณ 500 เมกะไบต์ครับซึ่งถือว่าก็เยอะพอประมาณอยู่ ซึ่งตอนมือถือเปิดตัวใหม่ๆนะครับเขาระบุไว้ว่าระยะเวลาสูงสุดในการถ่ายวิดีโอ 8K เนี่ยมันจะได้แค่ 1 นาทีเท่านั้น แล้วมันก็จะตัดเลย แต่เฟิร์มแวร์ใหม่นะฮะที่เขาเพิ่งออกมาเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ช่วยขยายระยะเวลาการถ่ายทำสูงสุดเนี่ยได้ประมาณสัก 7 นาที หลังจากนั้นมันก็จะทำการตัดนะแล้วก็เริ่มถ่ายใหม่แบบอัตโนมัติให้อีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ระหว่างถ่ายทำวิดีโอแบบ 8K อยู่นะครับ เราสามารถกดปุ่มถ่ายรูปนี่แชะแชะแชะแบบนี้เข้าไปได้นะครับ ความละเอียดเนี่ยมันก็อยู่ที่ 8K 33 ล้านพิกเซลเช่นกัน โอเค เราถ่ายวิดีโอ 8K เสร็จแล้วนะครับคำถามคือเราจะส่งมันไปเล่นที่ไหน นี่ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ คือ Samsung QLED นะ 8K รุ่นล่าสุดเลย Q900R หลายท่านยังไม่รู้นะครับว่ามันมีความสามารถในการส่งนะฮะไฟล์วิดีโอเนี่ยจาก S20 โยนขึ้นไปเล่นบนทีวี 8K แบบไร้สายได้ ย้ำอีกทีนะครับ แบบไร้สายทำยังไง ขั้นแรกให้เชื่อมต่อมือถือและทีวีเนี่ยไว้ใน Wi-Fi วงแลนเดียวกัน ขั้นที่2เนี่ยให้เราเลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะเล่นนี่อ่ะแล้วกดไปที่สัญลักษณ์ Smart View อ่ะตรงนี้เลยนะครับ ย้ำอีกทีเรียกว่า Smart View นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะหานะฮะ device ที่สามารถเชื่อมต่อกันได้เจอแล้วนะครับ Samsung Q900R กดแชร์เข้าไปเลยนี่ครับ โยนขึ้นไปเลยแบบนี้ กด pause ผมกด pause ที่มือถือสั่งหยุดจากมือถือนะฮะตัวภาพบนทีวีก็หยุดเช่นกัน ทีนี้ตามผมมาดูใกล้ๆนะครับมาดูรายละเอียดของภาพที่เราถ่ายกันตะกี้นี้อ่ะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ดู detail ของเส้นผมก่อน อันนี้ก็เห็นเป็นเส้นสลวยเลยนะชัดเจนดี ลูกตาเนี่ยมีความแวววับขึ้นมา ใบหน้าเนี่ยโอเคถึงว่าจะแต่งหน้าแน่นแค่ไหนนะครับ แต่คำว่า 8K เนี่ยจุดเด่นก็คือเรื่องของ Detail Resolution หรือว่ารายละเอียดภาพนี่ครับสิวเสวเนี่ยที่แอบซ่อนเอาไว้นะฮะก็หนีไม่พ้นเห็นไหมถ่ายวิดีโอแบบ 8K เอาไว้นะฮะเอามาแสดงบนจอภาพแบบ 8K นะครับเห็นหมดเลยนะฮะมาดู detail นะครับของตุ๊กตาของน้องนามินี่สีส้มๆนะครับมาหมดนะความละเอียดความคมชัดต่างๆ ถือว่าชัดดีนะฮะโฟกัสเนี่ยชัดเจน และวิธีเช็คนะครับว่าไฟล์ที่เราถ่ายมาตะกี้เนี่ยเป็น 8K แท้หรือเปล่าก็ทำได้นะครับนี่ให้เรากดที่เมนูของทีวี แล้วไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ กดดูข้อมูลเห็นไหมมันเขียนว่าความละเอียด 7680 คูณ 4320 คูณกันออกมาเปรี้ยงนะครับ 33 ล้านพิกเซล หรือ 8K นั่นเองนี่ครับแล้วก็บอกข้อมูลหมดเลยนะว่าขนาดไฟล์เมื่อกี้เนี่ยนะตั้ง 600 เมกะไบต์เราถ่ายมา 1 นาที 4 วินาทีแบบนี้ มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมได้ถ่ายกล่องแผ่นเกมกับแผ่นหนังของผมเอาไว้นะฮะอ่ะลองกด play โยนขึ้นไปเล่นดูเป็นกล่องเกม Street Fighter นะครับ กับหนังกังฟูแพนด้าผมลองกด pause ซะหน่อยอ่ะมาดูรายละเอียดกัน คือคำพวกเนี้ยกังฟูแพนด้ายังไงก็อ่านออกอยู่แล้ว เพราะมันชัดอยู่แล้ว จะถ่ายแบบ 4K หรือ 8K ก็อ่านออก แต่ 8K เนี่ยมันมีประโยชน์กับ micro detail หรือว่า detail ที่เล็กจริงๆ นี่ครับ มาดูตามนี้ นี่ครับ เราเลื่อนลงมาดูนะครับ อย่างคำที่เป็น text ตัวเล็กๆ one of the best movies of the year นะฮะก็ยังเห็นอยู่ หรือเล็กลงไปกว่านั้น โอ้โห อันนี้เหมือนผมทดสอบวัดสายตาเลยนะ Michael Phillips นะฮะ at the movies with Ebert and Roeper โอ้ นี่ text เล็กแบบนี้นะฮะ ก็ยังถือว่าอ่านได้นะดูตรงนี้กันบ้าง นี่ โลโก้ PlayStation นะครับ เขียนว่า Official Product ก็ยังเห็นนะ ดีเลยนะครับว่าซอส 8K กับทีวี 8K มันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลในการขับรายละเอียดออกมา และสุดท้ายมาทางนี้มาดูเลนส์กล้องนะครับ อย่าง Lumix นี่ครับ G Vario นะครับ1ต่อ 3.5 ถึง 5.6 เนี่ยเห็นไหมพวกตัวเลขนะครับโค้งๆแบบเนี้ยเก็บขอบเอาอยู่หมดเลย หรือว่า Mega OIS เห็นไหม ไม่ใช่ว่าเทคเป็นแนวตรงอย่างเดียวนะ อันนี้เป็นแนวเฉียงๆโค้งๆนะครับ มันก็ถือว่าเก็บความเรียบความมนเนี่ย ก็ถือว่าเก็บขอบได้ดี นอกจากส่งแบบไร้สายได้แล้ว เราก็สามารถใช้วิธีแบบดั้งเดิมได้นะครับ คือโหลดไฟล์ 8K เนี่ยมาลง USB Thumb Drive มาเสียบเข้าหลังเครื่องทีวี 8K นะ ก็สามารถเล่นได้เช่นกัน หรือว่าถ้าท่านไหนเนี่ยก็เชื่อว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีทีวี 8K กันหรอกนะครับ ก็สามารถอัปโหลดไฟล์ 8K เก็บไว้บน YouTube ก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้มันรองรับการแสดงความละเอียดสูงสุดได้ถึง 4320p หรือว่า 8K นั่นเอง สรุปนะครับ ในปีนี้เนี่ยก็จะมีทีวี 8K แท้ๆเนี่ยวางขายในบ้านเราเพิ่มอีก 4-5 แบรนด์เลย พร้อมด้วยเทคโนโลยีแบบ 5G นะครับที่มาช่วย up speed ความเร็วในการดาวน์โหลด แล้วก็อัปโหลดข้อมูลไฟล์ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยอย่างพวก 8K แบบเนี่ยให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการถ่ายวิดีโอ 8K บนมือถือเกรดเรือธงเนี่ยถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยนะครับที่มาช่วยเติมเต็มระบบนิเวศ 8K เนี่ยให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ต้องขอชมเชย Samsung นะครับที่กล้าเอานวัตกรรมนะฮะการถ่ายวิดีโอ 8K เนี่ยมาลงบนมือถือนะฮะ Galaxy S20 Series นะให้พวกเราได้ใช้กันตอนนี้เลย เชื่อว่าในอนาคตหลาย ๆ ค่ายมือถือเนี่ยก็จะทยอยเอาความสามารถนี้มาลงไว้ในมือถือตัวเอง เช่นกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ